ในตำบลหนึ่งที่ยังห่างไกลความเจริญของภาคอีสาน ยังมีหลายครอบครัวที่ประสบปัญหายากจน เช่นที่บ้านของนางชื่นแล้วก็นายโหนก ครอบครัวนี้มีลูกเล็กๆอยู่2 คน ตัวนายโหนกมีอาชีพทำไร่มัน แต่ละปีก็มีรายได้ไม่มากเพราะว่าเนื้อที่มันน้อย แต่ก็พอจะซื้อข้าวปลาอาหารไปปีๆ ช่วงที่รอมันออกหัวยังขายไม่ได้ก็แสนจะแร้นแค้น เงินทองจะไปซื้ออะไรนอกจากข้าวนี่ไม่ได้ ต่อมาไม่นานนายโหนกได้ซื้อลูกไก่จากเพื่อนบ้านมา10 ตัว เป็นตัวผู้3 ตัวเป็นพ่อพันธุ์ พอไก่เริ่มโตออกไข่ได้ก็ดีหน่อยมีไข่กิน ก็ขยายพันธุ์ได้อีกหลายตัว พอรุ่นใหม่โตรุ่นเก่าก็ถูกเชือดไปทำกับข้าวกินได้กินไก่มื้อไหนมื้อนั้นก็แสนที่จะอร่อย โดยเฉพาะเด็กๆก็มีความสุขกันมาก ต่อมาข้างบ้านเขามีงานแต่งก็มีการล้มวัว แต่คนที่เคยเป็นมือสังหารเกิดล้มป่วยตายไปหลายเดือนก็คิดกันว่าจะเอามือสังหารที่ไหนใครจะใจกล้าบ้างมีแต่คนบอกว่าเป็นลูกมือได้ช่วยแล่ได้แต่ว่าไม่มีใครกล้าลงมือ นายโหนกก็เสนอตัวที่จะเป็นคนสังหารวัวเพราะว่าเคยดูตัวอย่างฆ่าวัวมาหลายครั้งแล้ว ก็ขอแค่เนื้อวัวไปให้ลูกเมียสัก 2-3 กิโลก็พอ เจ้าภาพก็บอกว่าได้เลยเอามากกว่านั้นก็ได้ นับตั้งแต่นั้นมานายโหนกก็เป็นมือสังหารเรื่อยมาทุกงานในหมู่บ้าน ซึ่งนางชื่นก็ไม่ค่อยจะเห็นด้วย การที่ได้เนื้อตอบแทนเพียงไม่กี่โล มันไม่คุ้มกับที่ทำบาป แต่นายโหนกก็บอกอย่าคิดมากเลยเรามันจนอย่างน้อยๆนอกจากทำลาบก้อย ก็ยังได้ทำเนื้อเค็มไว้กินได้อีกหลายวันลูกๆก็ได้กินกันอิ่ม แถมตัวนายโหนกก็ยังได้กินเนื้อสดๆจนอิ่มตอนชำแหละเนื้อวัวเนื้อควายหรือว่าเนื้อหมู ทุกคนก็อยู่กันอย่างปกติสุขเรื่อยมา จนลูกชายคนโตอายุ15ลูกสาวคนเล็กอายุ12วันนั้นลูกชายไปช่วยผู้เป็นพ่อปลูกมันแต่ว่าอากาศร้อนมากในวันนั้น ลูกชายก็เลยขอตัวกลับไปพักที่บ้านก่อนเพราะรู้สึกไม่ค่อยสบาย ระหว่างทางที่เดินกลับบ้านก็มีวัวของชาวบ้านหลุดมาท่าทางมันดูดุร้าย ก็ตรงเข้ามาวิ่งไล่ลูกชายในโหนก ตัวลูกชายก็ร้องลั่นชาวบ้านออกมาดูก็ช่วยกันต้อน แต่มันก็ยังแสดงอาการดุร้ายเหมือนกับวัวบ้า ชาวบ้านก็ตะโกนบอกเด็กชายโหนกให้ถอดเสื้อสีแดงออกเสียบางทีมันอาจจะไม่ชอบสีเสื้อ แต่เด็กชายโหนกก็ไม่มีโอกาสได้ถอดเพราะต้องวิ่งหนีอย่างเดียว เจ้าของวัวมาเรียกวัวมันก็ไม่สนใจ เด็กชายจะหาที่หลบมุมก็ไม่มี ช่วงนี้นาก็โล่งเพิ่งจะเก็บเกี่ยวไร่วิ่งจนหมดแรงหกล้มวัวก็เข้าขวิด พอลุกได้มันก็ขวิดซ้ำจนร่างกระเด็นไปกระเด็นมาจนน่วมขาดใจตายต่อหน้าต่อตาของชาวบ้าน ตาแหวงเพื่อนบ้านวิ่งไปบอกนายโหนกแล้วก็นางชื่นที่ปลูกมันอยู่ ทั้งคู่วิ่งมาดูลูกก็พบว่าลูกตายแล้วทั้งเนื้อทั้งตัวกระดูกหักเลือดออกตามลำตัวหลายแห่ง ทั้งคู่กอดลูกร้องไห้ไถ่ถามก็ได้ความว่าอยู่ๆวัวมันก็คลั่งตอนที่เจ้าของต้อนไปกินหญ้า มันวิ่งเตลิดออกจากฝูงที่มีอยู่5 ตัวเจ้าของก็ยินดีรับผิดแต่นายโหนกก็ไม่เอาความ แต่จะขอฆ่าวัวทิ้งให้สมแค้นเพราะมันคงจะบ้า เจ้าของก็ขอร้องว่าอย่าทำมันเลยนายโหนกก็บอกว่าชีวิตต้องแลกด้วยชีวิต ฉันไม่เอาความก็นับว่าบุญแล้วนะแค่ช่วยกันจัดงานศพก็พอ สรุปนายโหนกก็ฆ่าวัวตัวนั้นด้วยความเครียดแค้นเอามีดเหรียญด้ามยาวฟันข้อขาพอล้มก็เชือดคอ แต่ก็ไม่มีใครเอาเนื้อไปเป็นอาหารเพราะไม่มั่นใจว่ามันบ้าหรือเปล่ากลัวติดเชื้อวัวบ้า งานศพผ่านไปด้วยความเศร้าโศกนางชื่นก็ว่าคงจะเป็นเวรกรรม ที่ฆ่าวัวมามากกรรมมันถึงตกที่ลูกเรา ตอนนี้ก็มีแต่อีล่าคนเดียวฉันจะไม่ยอมให้มันคลาดสายตาไปไหนคนเดียว นายโหนกก็ร้องไห้ซื้อเหล้าขาวมาดื่มกูมีลูกชายคนเดียวหวังจะได้บวชเกาะชายผ้าเหลือง ก็มาถูกไอ้วัวจังไรมันขวิดตาย ต่อไปนี้บ้านใครให้ล้มวัวกูจะฆ่ามันอย่างทารุณที่สุด นางชื่นก็บอกว่าเลิกเถอะพี่ อย่าไปฆ่าอย่าไปเป็นมือสังหารอีกเลยอย่าสร้างบาปสร้างกรรมอีกเลยต่อไปนี้ฉันก็คงกินเนื้อวัวไม่ลงแล้วละนายโหนกเสียใจหนักกินแต่เหล้าไม่ออกไปทำไร่ มีแต่เมียไปทำคนเดียว ชาวบ้านกับเจ้าของวัวก็สงสารก็ไปช่วยปลูกมันจนเสร็จ อีกไม่กี่วันนายโหนกก็ป่วยหนักจะพาไปโรงหมอก็ไกลมากก็ซื้อยาแก้ไข้พวกทำใจกินไปตามประสา นายโหนกนี่กล่าวอาฆาตวัวอยู่ทุกวัน จนเย็นวันหนึ่งนายโหนกอาการหนักชาวบ้านก็ไปตามพ่อแม่พี่น้องทั้งของนายโหนกและก็ของนางชื่นมาเฝ้าไข้ พี่ชายนายโหนกมาตอนค่ำเอาวัวเทียมเกวียนมาตั้งใจจะเอานายโหนกไปหาหมอในเมืองตอนรุ่งเช้า คืนนั้นคนเต็มบ้านนายโหนกฉีกเสื้อผ้าตัวเองคลานสี่ขาเอาหัวชนทางขวา บอกมามามึงกับกูมาสู้กันมึงต้องตาย นายโหนกหลอนว่าตัวเองกำลังขวิดอยู่กับวัว หลายคนช่วยกันจับไว้นายโหนกก็ดิ้นรนจนหมดแรง พ่อแม่เข้ามาปลอบบอกให้นึกถึงคุณพระคุณเจ้าสงบสติอารมณ์ซะ นายโหนกหายใจกระตุกปากก็พร่ำรำพันว่ามึงฆ่าลูกกูมึงฆ่าลูกกู เสียงแหบเสียงแห้งยังไม่ทันเช้านายโหนกก็สิ้นใจ สร้างความโศกเศร้าให้กับทุกคนเป็นอย่างยิ่ง นี่ก็เป็นเรื่องราวที่คุณทวีเล่าให้ฟังครับว่ามันเป็นเรื่องของลุงของแก ตอนนั้นแกยังเด็กแต่ก็จำเหตุการณ์นั้นได้ดี ว่าลุงเคยเป็นมือสังหารแล้วก็ลูกลุงเนี่ยถูกวัวขวิดตาย แล้วตัวลุงก็ป่วยตายในเวลาไล่เลี่ยกันครับ
มาคุยถึงเรื่องของบาปกรรมนะท่านผู้ฟัง เรื่องนี้คุณเดชาบอกว่าเป็นเพราะบาปกรรม ที่นายบุญส่งเนี่ยชอบทารุณทุบตีหมู พอใจในการฆ่าหมูรู้สึกสนุกที่เห็นหมูตายไปด้วยความเจ็บปวดทรมานต่อหน้าต่อตา อีกทั้งยังสร้างกรรมต่อเนื่องกันทุกวันโดยไม่สำนึกถึงบาปกรรมอะไร กรรมจึงปรากฏแก่เขาอย่างชนิดทันตาเห็น ในคนนี้ชื่อนายบุญส่ง ชื่อของเขาเป็นสิริมงคลเป็นอย่างยิ่ง ทั้งยังแสดงให้เห็นว่าพ่อแม่รักแล้วก็ปรารถนาดีต่อเขาอย่างที่สุด มีความมุ่งหวังจะให้บุญกุศลน่ะหนุนส่งนะส่งให้เขาเจริญรุ่งเรืองต่อไปในอนาคตข้างหน้า มีความสุขสบายไม่อนาทรเดือดร้อนอะไรตราบชั่วชีวิต แต่ว่าตัวเขาเองกลับไม่ทำตัวสมชื่อเอาซะเลย ชั่วชีวิตของเขาไม่สนใจใฝ่บุญเพื่อจะให้บุญหนุนส่งสักครั้งเดียว ยังทำตัวเหมือนหนึ่งต้องการให้กรรมเลวกดหัวลงสู่นรกภูมิซะอีก ครอบครัว ของ คุณเดชาเนี่ยอยู่จังหวัดลำพูน อยู่ในอำเภอเมืองก็จริงแต่ว่าเป็นหมู่บ้านนอกเมืองเขาชื่อหมู่บ้านเวียงยอง เวียงยองเนี่ยเป็นถิ่นที่อยู่ของชาวยองพูดเสียงเหน่อกว่าชาวลำพูนถิ่นอื่น ครอบครัว ของคุณเดชามีอาชีพทำไร่ทำนา แล้วก็ขายพืชไร่ประกอบไปด้วยก็เลยมีฐานะความเป็นอยู่ไม่ค่อยอัตคัดขัดสนนัก ติดกับบ้านน้องแกคือครอบครัวของนายบุญส่ง พ่อของบุญส่งนี่เป็นไข้ตายตั้งแต่เขาอายุได้3 ขวบแม่ก็เลยเลี้ยงดูเขาแต่เพียงผู้เดียว แม่ของบุญส่งทำสวนผักขายส่งให้พ่อค้าแม่ค้าที่ตลาดสด มีรายได้พอมีพอกินไม่เดือดร้อน ต่อมาแม่ของบุญส่งก็มีสามีใหม่ชื่อหนานคำอ้ายเป็นคนถีบสามล้อรับจ้าง คำว่าหนานนำหน้าชื่อเนี่ย หมายถึงผู้ที่เคยบวชเป็นพระภิกษุมาแล้วก็สึกออกมาเป็นฆราวาส แบบเดียวกับคำว่าทิศที่ชาวภาคกลางเขาเรียกคนที่เคยบวชพระมาแล้วเนี่ยแหละ นานคำอ้ายนี่เป็นคนดีคนหนึ่งขยันในการทำมาหากิน ไม่ดื่มเหล้าไม่เล่นการพนันแล้วก็เป็นคนธรรมะธรรมโม ใฝ่ในการบุญการกุศล หากวัดของตำบลมีงานบุญเขาจะหยุดกิจอาถีบสามล้อ ไปช่วยงานของวัดอย่างไม่เห็นแก่เหน็ดแก่เหนื่อย ทีนี้บุญส่งกับคุณเดชาเนี่ยมีวัยไล่เลี่ยกันอยู่บ้านติดกัน ก็กลายเป็นเพื่อนเล่นกันมาตั้งแต่เด็กๆเวลาไปเรียนประชาบาล คือโรงเรียนเทศบาลหนึ่งที่ประตูลี้นี่ก็จะเดินไปด้วยกัน ในบุญส่งนี่ส่อแววของคนเกเรมีจิตใจขาดเมตตากรุณามาตั้งแต่เด็กๆแล้ว เขาชอบรังแกสัตว์เหลือเกิน เวลาถึงฤดูติดสัดของสุนัขมันก็จะผสมพันธุ์กัน แล้วตัวก็ติดกันตามธรรมชาตินานชั่วระยะหนึ่ง ถ้าบุญส่งเห็นสุนัขติดสัดเขาจะคว้าไม้ไล่ทุบตีเป็นที่สนุกสนาน จนชาวบ้านที่เป็นผู้เฒ่าผู้แก่ต้องออกมาด่าว่าเขาถึงจะเลิกราไป เมื่ออยู่บ้านบุญส่งต้องช่วยแม่เลี้ยงหมูซึ่งแยกคอกอยู่ห่างจากตัวบ้านไปหน่อยนึง บุญส่งในเกลียดการเลี้ยงหมูเป็นที่สุด คงจะเนื่องจากเขาจะต้องหั่นหยวกกล้วยผสมรำ หรือว่าเศษอาหารให้หมูกินทุกวันก็ได้ ทำให้เขาพลอยเกลียดหมูอย่างจับจิตจับใจ ถ้าแม่ไม่อยู่บุญส่งจะใช้ไม้เฆี่ยนตีหมูในคอกซึ่งเป็นหมูตัวเมีย3ตัว จนมันวิ่งพล่านคอกแทบจะพังทลาย การกระทำทารุณสัตว์เช่นนี้ก็ทำความสนุกสนานให้แก่เขามาก แล้วอีกอย่างหนึ่งที่บุญส่งเกลียดก็คือ หนานคำอ้ายพ่อเลี้ยงของเขา ทั้งที่พ่อเลี้ยงก็เป็นคนดี ไม่เคยเฆี่ยนตี หรือว่าด่าว่าบุญส่งอย่างรุนแรง หรือว่าไร้ความยุติธรรมเลยแม้แต่สักครั้งเดียว ยิ่งต่อมาแม่ของบุญส่ง มีลูกกับ พ่อเลี้ยงคือหนานคำอ้ายอีก2คนเป็นผู้หญิงทั้งคู่ ก็ยิ่งทำให้นายบุญส่งนี่พานเกลียดน้องตัวเล็กๆตามไปด้วย แต่ก็ยังดีที่บุญส่งไม่เคยรังแกทำร้ายน้อง ทุกครั้งที่บุญส่งถูกแม่ดุด่าว่ากล่าวหรือว่าเฆี่ยนตีเพราะเขาเกเร บุญส่งจะไประบายความโกรธด้วยการเฆี่ยนตีหมูในคอก จนหมูนี่ร้องลั่นเนี่ยแล้วก็มีอยู่ 2-3 ครั้ง ที่บุญส่งตีหมูจนมันแหกคอกหลุดออกไป คุณเดชาเนี่ยต้องมาช่วยบุญส่งไล่หมูเข้าคอกทุกครั้งเพราะว่าเขาไปเรียกให้มาช่วย ก็เรียนกันจนจบชั้นประถม4คุณเดชาก็เรียนต่อชั้นมัธยม ส่วนบุญส่งไม่ยอมเรียนทั้งที่พ่อกับแม่เลี้ยงก็ยินดีส่งเสีย เขาออกจากโรงเรียนแล้วก็เริ่มไว้ผมยาวสูบบุหรี่เที่ยวเตร่แอวสาวทุกคืน ตอนหลังๆไม่ค่อยกลับบ้านได้ข่าวว่าชอบดื่มสุราอีก แม่กับพ่อเลี้ยงด่าว่าตักเตือนยังไงก็ไม่ฟัง เมื่อแม่ว่ากล่าวหนักเข้าเขาก็หนีออกจากบ้านไปอยู่กับเพื่อนซะเลย อันนั้นก็เลยทำให้คุณเดชากับบุญส่งไม่ได้พบกันอีก 2 ปีต่อมาตอนนั้นเดชากำลังเรียนอยู่ชั้นมัธยมปีที่3ไปพบกับบุญส่งที่ร้านขายลาบกับเหล้า เดชาไปซื้อลาบให้พ่อเห็นเขากำลังนั่งดื่มเหล้าขาวแกล้มลาบดิบอยู่คนเดียว ก็เข้าไปทักทายแล้วก็นั่งพูดคุยตามประสาเพื่อนเก่า ดูบุญส่งแก่เกินวัยหลายปีทั้งๆที่เขาเป็นวัยรุ่นก็มีอายุเท่าๆกันกับเดชา บุญส่งก็บอกว่าไปทำงานโรงฆ่าสัตว์ของเทศบาล ซึ่งเป็นโรงฆ่าวัวฆ่าหมู เขาทำหน้าที่เป็นคนฆ่าหมู โดยใช้ค้อนทุบหัว บุญส่งเล่าถึงการทำลายชีวิตสัตว์อย่างสนุกสนาน แต่ว่าคุณเดชากลับเสียวแล้วก็สลดหดหู่บอกไม่ถูก พูดคุยกันพอสมควรแล้วก็ลาจากเขาเอาลาบกลับไปให้พ่อ นับตั้งแต่วันนั้นเดชาก็ไม่พบปะบุญส่งอีกเลยเพราะว่า เดชาจะต้องไปเรียนหนังสือทุกวันแล้วบุญส่งก็ไม่กลับบ้านของเขา เวลาผ่านไปบุญส่งก็ยังทำงานโรงฆ่าสัตว์ของเทศบาลเช่นเดิม นอกจากจะฆ่าวัวฆ่าหมูทุกวันเขายังรับฆ่าวัวฆ่าหมูเถื่อนตามหมู่บ้านต่างๆอีก กระทั่งเดชาเรียนชั้นมัธยมปีที่6ก็ได้ทราบข่าวร้ายของบุญส่งว่าเขามีเรื่องทะเลาะวิวาทกับเพื่อน สาเหตุก็คือเขากับเพื่อนไปรับจ้างฆ่าหมูเถื่อนแล้วตกลงแบ่งเงินค่าจ้างกันไม่ได้ เพื่อนซึ่งมี จำนวนหลายคน ได้กลุ่มรุมทำร้ายบุญส่งเพื่อนตีหัวบุญส่งด้วยค้อนที่ใช้ตีหัวหมูจนเขาสลบเหมือดแล้วก็ เพื่อนก็หลบหนีกันไป บุญส่งถูกนำส่งโรงพยาบาลเขาสลบหมดสติไปหลายวันถึงได้ฟื้นขึ้นมา แต่ว่าฟื้นขึ้นมาก็ไม่เหมือนเดิมซะแล้วเพราะเขาจำอะไรไม่ได้เลย ทั้งนี้คงจะเนื่องจากส่วนสมองถูกกระทบกระเทือนอย่างแรงนั่นเอง บุญส่งอยู่โรงพยาบาลเดือนกว่าถึงได้กลับมาอยู่บ้านในลักษณะคนเสียสติคือพูดไม่รู้เรื่อง ไม่เป็นถ้อยเป็นคำภาษามีแต่เสียงอืออืออาอา จำอะไรไม่ได้นั่งเหม่อลอยหรือว่าเดินเรื่อยเฉอยไม่รู้ว่าไปไหนไปแล้วก็กลับบ้านไม่ถูก เดชาเห็นสภาพของบุญส่งแล้วก็สงสารแล้วก็อนาจใจเหลือเกิน ที่เขาต้องกลายเป็นคนวิกลจริตทั้งๆที่ยังหนุ่มมีอายุน้อย คิดแต่ว่าคงจะเป็นผลกรรมที่เขาทำทารุณเฆี่ยนตีหมูแล้วก็ฆ่าหมูมามากต่อมาก ทำให้เขากลายเป็นอย่างนี้นะ การที่บุญส่งไม่มีสติสัมปชัญญะคือกลายเป็นคนบ้า เพราะสมองได้รับความกระทบกระเทือนเนื่องจากถูกตีด้วยค้อนใหญ่ ทำให้อยู่ไปวันๆเหมือนกับหุ่นยนต์ เวลาหิวข้าวก็จะร้องเอะอะโวยวายไม่เป็นภาษา แม่ก็เอาข้าวเหนียวเอามาให้เขาจะกินอย่างมูมมามข้าวกับน้ำแกงลกหกเลอะเทอะ เรียกว่าสกปรก เรี่ยราดไปหมด ตอนหลังๆแม่ก็เลยเอาข้าวเหนียวปั้นแล้วก็ถ้วยผัดถ้วยแกงใส่ชามกะละมังใบใหญ่ยกมาให้ป้องกันไม่ให้เขาทำเลอะเทอะ คราวนี้บุญส่งกลับเททั้งกับข้าวทั้งผัดทั้งแกงรวมกัน ขยำข้าวเหนียวลงไปอีกแล้วถึงก็กอบข้าวแล้วก็กับที่ปนกัน กินด้วยกิริยามูมามเหมือนเดิม บางครั้งก็เปิบข้าวกอบเข้าปากเหมือนกับไม่ทันใจใช้ปากขม้ำกินไม่ผิดกับลักษณะหมูกินอาหาร คุณเดชาเห็นบุญส่งกินข้าวครั้งเดียวก็ไม่ยอมไปดูเขาอีก เพราะว่าเป็นภาพที่ทำให้เกิดความอนาจใจเป็นที่สุด ลักษณะที่เขาปนเปข้าวกับข้าวรวมกันไม่ผิดกับอาหารหมูเลยเชียว ซ้ำกิริยาการกิน ก็ยังไม่ผิดกับหมูที่กำลังหิวโหยอีก น่ายกย่องสรรเสริญแม่ของบุญส่งเหลือเกินไม่ว่าบุญส่งจะกลายเป็นคนวิกลจริตอย่างไร นางก็ดูแลเขาด้วยความรักความสงสารไม่เปลี่ยนแปลง คอยหาข้าวหาน้ำมาให้กินครบทุกมื้อ เวลาบุญส่งถ่ายหนักถ่ายเบา นางก็จะมาทำความสะอาดให้ เอาน้ำเช็ดตัวให้ไม่มีความรังเกียจเดียดฉันแม้แต่น้อย พระคุณของแม่ในความรักของแม่มันยิ่งใหญ่ล้นพ้นเกินกว่าจะพรรณนาได้จริงๆเมื่อบุญส่งเป็นคนเสียสติกลายเป็นบุคคลวิกลจริตเขาก็ชอบเดินออกนอกบ้านไปอย่างปราศจากจุดหมายปลายทาง เสร็จแล้วก็กลับบ้านไม่ได้ทำให้แม่กับหนานคำอ้ายพ่อเลี้ยง ต้องออกตามหาตัวเป็นจ้าละวัน พบตัวบุญส่งแล้วบางครั้งเขาก็ยอมกลับดีๆ บางครั้งก็ไม่ยอมกลับต้องกอดปล้ำจับลากเอาตัวกลับบ้านเป็นที่ลำบากมาก แม่ก็เลยหาเชือกมามัดข้อเท้าของบุญส่งผูกติดกับเสาเรือนแต่บุญส่งก็กัดเชือกขาดหลุดออกไปจนได้ คราวนี้แม่ต้องใช้โซ่เหล็กมารัดเท้าของบุญส่งล่ามเขาไว้ ต่อโซ่ให้ยาวออกไปเพื่อให้เขาเคลื่อนไหวไปได้รอบๆบุญส่งพยายามจะกัดโซ่ให้ขาดแต่ทำไม่ได้ เขาอาละวาดส่งเสียงโวยวายและแสดงท่าทีดุร้ายเป็นพักๆน้องสาวต่างพ่อสองคนก็เลยไม่ยอมเข้าใกล้อีก ต่อมาหนานคำอ้ายกับแม่ก็ช่วยกันปลูกเพิงเล็กๆไว้ด้านหลังบ้านให้บุญส่งอยู่ แต่ไม่มีข้างฝาเพราะถ้ามีข้างฝาจะถูกเขาถีบพังหมด บุญส่งถูกนำไปล่ามโซ่หมดอิสรภาพอยู่ตรงเพิงนั้นคนเดียว ถึงเวลากินข้าวแม่ก็จะเอาอาหารไปให้ หากเป็นคนอื่นเอาอาหารไปให้เขาจะทำร้ายขว้างปาอย่างโกรธจัด มีแม่คนเดียวที่บุญส่งแสดงกิริยาอ่อนโยนยินยอมให้แม่เข้าไปหาใกล้ๆยินยอมให้อาบน้ำเช็ดตัวทำความสะอาดเวลาเขาอุจจาระปัสสาวะแต่โดยดี สภาพของบุญส่งนับวันก็ยิ่งน่าสมเพชมากขึ้นทุกที แม่และหนานคำอ้ายก็พยายามหาหมอหายามารักษาอย่างไร อาการวิกลจริตของเขาก็ไม่ดีขึ้นเลย บุญส่งทนทุกข์ทรมานอยู่ในสภาพนี้เกือบ2 ปีเขาก็ล้มป่วยด้วยโรคอะไรไม่แน่ชัด ป่วยอยู่หลายวันก็เสียชีวิตไม่ต้องทนทุกข์ทรมานในสภาพของผู้วิกลจริตอีกต่อไปครับ อีกเรื่องหนึ่งเป็นเรื่องกรรมเหมือนกันที่เกิดที่ จังหวัดเพชรบุรีครับ ในปฐม เป็นญาติกับคุณวินัย คุณวินัยเนี่ยเล่าเรื่องนี้ให้ฟังนะ ครอบครัวของนายปฐมอยู่ที่บ้านลาดจังหวัดเพชรบุรี ก็เรียนชั้นประถมศึกษามาด้วยกันกับคุณวินัยแต่ว่าแยกกันเรียน ตอนมัธยมคนละโรงเรียนประถมเรียนถึงชั้นมัธยมปีที่3ก็ต้องออกเพราะว่าเขาเกเรไม่ยอมไปโรงเรียน ชอบไปมั่วสุมอยู่ที่คิวรถโดยสารเพชรบุรีกรุงเทพหรือไม่ก็อยู่ที่โรงบิลเลียด หรือว่าสนุกเกอร์ ในที่สุดปฐมก็เข้าเป็นกระเป๋ารถเมล์ขึ้นล่องเพชรบุรีกรุงเทพทุกวันแล้วก็มักจะมีเรื่องชกต่อยกับกระเป๋ารถเมล์คันอื่นๆเสมอ ทั้งนี้เนื่องจากเขาเป็นคนไม่ยอมคนโมโหร้ายแล้วก็ไม่เคยยับยั้งชั่งใจเวลาเกิดความโกรธ คุณวินัยเองก็รู้จักจิตใจของ นายปฐมดีเพราะว่าสนิทสนมกันพอสมควร แล้วก็เคยนึกวันๆอยู่สักวันหนึ่งว่าปฐมคงจะทำความผิดกฎหมายอย่างร้ายแรงแน่ๆในที่สุดเรื่องที่นึกกลัวก็เป็นจริง ปฐมมีเรื่องทะเลาะกับเพื่อนกระเป๋ารถเมล์อีกคันเกิดบันดาลโทสะระงับไม่อยู่ ใช้มีดแทงอีกฝ่ายตายแล้วก็หนีไป พ่อแม่ของปฐมก็วิ่งเต้นช่วยเขาทุกวิถีทางเสียเงินเสียทองไปมากมาย จนทำให้เขาหลุดคดีเพราะหลักฐานอ่อนประกอบกับขณะที่เกิดเหตุไม่มีพยานรู้เห็น ก็เลยทำให้มีช่องทางที่จะช่วยได้ง่ายขึ้น เมื่อเป็นอิสระปฐมยิ่งฮึกเหิมกว่าเดิมเพราะมีคนเกรงใจเนื่องจากเคยฆ่าคนตายมาแล้ว อยู่ต่อมาได้ไม่นานปฐมก็ถูกลอบยิงได้รับบาดเจ็บสาหัส ตามข่าวกล่าวว่าพี่ชายของเด็กกระเป๋ารถเมล์ที่ถูกปฐมแทงตายนั่นแหละเป็นคนลอบยิงเพื่อจะแก้แค้นให้น้องชาย เมื่อปฐมได้รับการรักษาบาดแผลจนหายดีแล้ว เขาก็ย้อนไปยิงคู่อาฆาตถึงตายจากนั้นปฐมก็หายหน้าไป ตอนนั้นคุณวินัยเข้ามาเรียนต่อที่มหาวิทยาลัยที่กรุงเทพแล้ว แต่ก็ยังรู้ เรื่องราวของปฐมอยู่ทราบว่าปฐมหนีมาอยู่กรุงเทพแล้วก็มาเป็นมือปืนให้กับอาเซียนักการพนันคนหนึ่ง เขายิงศัตรูของอาเซียตายไป2 คน และต้องหนีคดีหัวซุกหัวซุน ระยะหลังๆปฐมกลายเป็นมือปืนรับจ้างเต็มตัวมีเอเย่นติดต่อให้ทำงานบาปหลายราย แล้วก็ยังเอาตัวรอดจากการตามล่าของเจ้าหน้าที่ตำรวจมาได้เรื่อยๆ2 ปีผ่านไป แม่ของคุณวินัยเล่าให้ฟังบอกว่าปฐมมีเมียแล้วก็มีลูกคนหนึ่ง เขาก็เลยตัดสินใจเลิกอาชีพมือปืนเด็ดขาดเห็นว่าเขาเพิ่งจะเกิดความสำนึกผิดและไม่อยากจะสร้างบาปสร้างกรรมต่ออีกแล้ว เพราะกลัวว่าลูกจะพลอยรับกรรมตามไปด้วย ก็ทำให้คุณวินัยรู้สึกอนุโมทนาสาธุไปด้วยถึงยังไงเราก็เป็นญาติพี่น้องกัน ข่าวต่อมาคุณวินัยก็ทราบว่าปฐมพาลูกเมียไปอยู่หนองตักยาจังหวัดกาญจนบุรี เมียเปิดร้านเล็กๆรับตัดเย็บเสื้อผ้าส่วนปฐมก็ทำไร่อ้อย พยายามเก็บเนื้อเก็บตัวไม่ยอมเปิดเผยตัวเองว่าเป็นใคร และปฐมเชื่อว่าไม่มีใครระแวงสงสัยเขาแน่เพราะอาศัยว่าเมียเป็นคนพื้นบ้านหนองตักยา และแม้แต่เมียเองก็ยังไม่รู้ประวัติในอดีตของเขาด้วยซ้ำไป คุณวินัยเชื่อว่าปฐมคงกลับตัวเป็นคนดีได้และเขาอาจจะเป็นมือปืนคนเดียวที่รอดพ้นคดีอาญา ตลอดจนเวรกรรมซึ่งเคยก่อไว้ กระทั่งเวลาล่วงเลยไป1 ปี คุณวินัยก็ทราบข่าวอันน่าเศร้าสลดของปฐมนั่นก็คือเขาถูกยิงตายอย่างทารุณกลางไร่อ้อยของเขาเอง เมียของปฐมเล่าให้พ่อแม่พี่น้องญาติของปฐมฟังว่าก่อนที่ เขาจะถูกยิงตายประมาณเดือนหนึ่งเห็นจะได้ปฐมฝันร้ายบ่อยๆ แล้วก็มีหน้าตาหมองคล้ำเขาเล่าเรื่องความฝันให้เมียฟังสั้นๆว่า มีคนตายหลายคนพยายามตามล่าเขา และประกาศจะเอาชีวิตของเขาให้ได้แต่ปฐมไม่ยอม เมื่อเมียซักถามมากเข้าปฐมจึงยอมสารภาพว่าคนตายในฝันเนี่ยเป็นคนที่ถูกเขายิงตายมาแล้ว เมียก็แนะนำให้ไปหาพระให้รดน้ำมนต์สะเดาะเคราะห์ตามประสาผู้หญิงชาวบ้านที่รักเป็นห่วงผัว ปฐมก็รับคำแล้วก็ไปวัดตามที่เมียแนะนำ เขายังบอกกับเมียว่าตัดอ้อยได้เงินแล้วจะขอบวชสักพรรษาหนึ่ง วันเกิดเหตุนี่ปฐมขี่รถจักรยานยนต์ไปไร่แต่เช้ามืด ตอนเที่ยงก็ยังไม่กลับมากินข้าวมื้อกลางวันที่บ้านตามที่เคยทำเป็นกิจวัตร จนกระทั่งเกือบบ่าย 2 โมงเมียเป็นห่วงเนื่องจากไม่เคยหายไปไหนโดยไม่บอกกล่าว ก็เลยขี่จักรยานไปตามที่ไร่อ้อยไปถึงเพิงพักข้างไร่ ก็เห็นจักรยานยนต์จอดอยู่พอเข้าไปดูที่เพิงก็เห็นเปรอะเลือดเปรอะพื้น กระดานนะที่ปูไว้ เลือดเป็นกองใหญ่เลยก็ตกใจสุดขีด มีรอยเลือดหยดเป็นทางเข้ามาในไร่อ้อยเมียก็ตามรอยเลือดเข้าไป ในที่สุดก็พบปฐมถูกยิงนอนตายอยู่กลางไร่ เมียก็ลนลานรีบกลับมาด้วยความตื่นตระหนกโศกเศร้าแทบเสียสติ จากนั้นก็แจ้งกำนันผู้ใหญ่บ้านแจ้งให้ตำรวจทราบโดยด่วน เมื่อตำรวจไปตรวจสอบสถานที่เกิดเหตุและชันสูตรพลิกศพก็ได้ประเมินเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นว่า ปฐมคงจะนั่งพักที่เพิงแห่งนั้นโดยไม่รู้ตัวว่ามีมือปืนแอบมาซุ่มอยู่ใกล้ๆ เมื่อมือปืนได้โอกาสก็เลยยิงเขา แต่ว่ากระสุนนัดนั้นไม่ถูกที่สำคัญก็ทำให้ปฐมลุกขึ้นวิ่งหนีไปได้ ปฐมกระเสือกกระสนลุยดงอ้อยหนีเข้าไปในกลางไร่หวังจะเอาชีวิตรอด แต่ว่ามือปืนตามไปติดๆแล้วก็ไปทันกันตรงกลางไร่ ตำรวจเชื่อว่าจะต้องมีมือปืนมากกว่าหนึ่งคนแล้วก่อนจะยิงปฐมซ้ำ พวกคนร้ายได้ช่วยกันซ้อมเขาอย่างทารุณเนื่องจากสภาพศพของปฐมตรงใบหน้า มีร่องรอยถูกซ้อมจนในตาทั้งสองข้างบวมปิดปากแตกฟันหักสี่ซี่ หลังจากทารุณกรรมปฐมจนสะใจพวกมันก็ยิงกระหน่ำเข้าใส่ปฐมจนกระทั่งอกพรุนตายคาที่ เมื่อตำรวจสอบสวนประวัติของปฐมได้ผลออกมาปรากฏว่าเขาเคยเป็นมือปืนรับจ้างมาก่อน และตำรวจกำลังต้องการตัวจึงลงความเห็นว่า กลุ่มมือปืนที่ฆ่าปฐมนี่ต้องเป็นพรรคพวกพี่น้องของผู้ตายคนใดคนหนึ่ง ที่เขารับจ้างยิงมาแล้ว พวกนั้นคงจะสืบเสาะหาตัวเขาไม่ยอมเลิกรา กระทั่งรู้ว่าเขาหลบซ่อนอยู่ที่หนองตากยาก็ตามมาลอบยิงเพื่อล้างแค้นจนสำเร็จ อีกทั้งยังระบายความแค้นซ้อมปฐมยับเยินก่อนที่จะเหนี่ยวไกสังหารเขาในที่สุด ตำรวจเจ้าของคดี คงจะต้องสืบสวนหาตัวคนร้ายต่อไปตามหน้าที่ แต่คุณวินัยคิดว่า คงจะจับมือปืนที่ฆ่าปฐมไม่ได้แน่ๆเพราะว่าเขาก่อศัตรูเอาไว้เยอะ มีคนตายเพราะน้ำมือเขาหลายต่อหลายคนยากที่จะระบุแน่ชัดว่าใครเป็นคนฆ่า เพราะมีแต่ผู้อาฆาตแค้นปฐมด้วยกันทั้งนั้น แล้วอีกประการหนึ่งปฐมคือคนร้ายมีคดีติดตัวหลายคดี เขาตายไปเสียได้ก็มีแต่คนโล่งอกตำรวจจะยอมทุ่มเทสติปัญญาความสามารถสืบหาตัวคนร้ายอย่างจริงจังอย่างนั้นหรือ ชีวิตญาติคนหนึ่งของคุณวินัย ได้จบสิ้นลงไปแล้วอย่างน่าอนาถก็ทำให้มองเห็นว่าบาปกรรมนั้นมันมีจริง ใครก่อกรรมอะไรไว้มันก็จะหมุนกลับมาสนองทันตาเห็น เช่นที่ปฐมได้รับไปแล้วแล้วขอให้วิญญาณของเขาได้มีโอกาสสู่สุคติภพด้วยเถอะครับ